ສະບາຍດີ ພົບກັບພວກເຮົາ ReOng React
รีองรีแอ คมาแล้วในที่สุด
ໃນ ທີ່ສຸດ ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາ React ເພງຫຍັງ
เพลงจากฝันของ FirstOne เนาะ OST เขมจิราต้องรอด
ต้องรอนะคะ มาเกือบสุดท้ายก็โมเมนเกือบนะก็มา EP สุดท้ายก่อน
สุดท้าย
ก่อน EP
มื้อที่อ่อน
เออก่อน EP สุดท้าย
นิดนึงอ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยสาจากฝันแกลเลอรี่
ทางอย่างโคตร keep character
เออ อันนี้คือตัวละครเจดหรือเปล่า เพราะว่าเจดเฮียน อันนี้เกี่ยวกับแต้มฮูป
เออเนาะในโทรศัพท์เข้า
ว้าย
วะ
เอส25วะ
เออย่างมาจากฝัน แกตั้งใจหรือเปล่า
หล่อมาก
จริง
มาห้องนี้
เพลงดีมาก
ว้ายเอาโมแมนคนอ๋อ
พี่
พี่ทำไมไปนั่งตรงนั้นวะ
อ๋อเดี๋ยวเราก็ลุกนี่
รอด
บทเราเป็นอย่างสั้นก็
เอาลูกบนเลย
เออเล่นหนังอินเดียหนึ่ง
ว้าย
แกก็มีใจเหรอ
อุ้ยมาแล้ว
เบิ่งเบิ่งงานอาร์ตตอนคืนกลางคืนหรอคันบ่มีแต่ติดตามออกมาให้หยังมันบ่ล่ะเอ้ยดี
รอแท้
มึง ไหนคือเล็งมาคือกันเถอะนะเออ
เออ
หัวใจแค่เธอเท่านั้นหูอะไรน่ะ โอ้สวยมาก ว้าย ตามมาทำไมเนี่ย เอา
ไอ้บ้าเอ้ย
กำลังจะ
เออ
กำลังจะได้ทักละใช่แน่
เลยเหรอ
บ่ใช่
ๆอาจจะยัง
เออ
อุ๊ย
อุ๊ย
ขอไอจีแน่
ขึ้นให้ได้บอ
เลยเหรอ ทำอะไรอ่ะลูก มีบอ EP 12มีบอ ต้องมีแล้วแหละ ตัวยูซินเพลงเวทมนต์กับบ่ทันเห็นเนาะ
ยัง
มันมีอยู่หนังสือนะ
เออ ก็พอ อุ้ยฝนตกเก่งมากฝน
เนี่ยก็เล็งกันมาปะ
โอ้ย
อ่า
แกยาก
อันนี้สิยางไปใส่
กลับสิ
เนาะ ชีแอมอีกแล้วตลอดไป
เป็น CM ที่แบบ
หมดแล้วเย่
เวอร์ชัน2025
จริง
เป็นที่แบบ
ใหม่
ออกจากกรอบนิดหน่อยแต่แบบยังมีกลิ่นอายของความ CM แอบแฝงอยู่ว่าเพลงติดหูเนาะติดหูละมุนแล้วมันแบบมันอยากให้เราฟัง
อืม แอมเอออุ้ยชีเก่งจังเลยวะ
อืม
ไปอีกค่ะนะ
นี่ไปเห็นอันตัวรายการพี่โตเขานะแบบพี่โต
เออ
อ่า
ก็ถามว่าแบบเติ้ลว่าอันแบบคือเห็นอะไรกับเพลงของ First One แล้วเติ้ลก็บอกว่าแบบมันก็เป็นเพลงที่แบบเหมาะกับน้องเป็นเพลงที่แบบต้องเป็นเสียงน้องค่ะนะเป็นเพลงที่
อ่า อืม
อืม
แบบ สร้างขึ้นมาเพื่อน้องอีหลีมันต้อง First One กูก็แม่นอีหลี
เออแล้วแบบมันเข้า
เออหกล้าน
เสียง
กับเนื้อเสียง
ล้านหกแล้ว
ความ
อ่ะ
หรอ
เสียงความอย่างไรมันเนาะ
ยอดวิวล้านหก
ยอดวิว 1.6 ล้านอ่ะมึง
ล้านหกแล้วจ้ะที่จริงแล้วแมัน ครบล้านวิวตอน2มื้อแรก
โอ้ my god ชีทำถึงมาก
ป๊า โอ้ยขอให้เป็นปีทองปีเงินของหนูเลยลูก
ใจ
จริง
น้ำตาจะไหล
ขนลุก แต่ว่ามันม่วนอีหลีอะแบบ
ของอันนั้นดิ
เลิศเนาะ
ไม่เห็นเนาะ
มันดีอ่ะคำมันสวยแล้วบวกกับเสียงของน้องอะนะเสียงน้องมันหวานแล้วมัน
เออ
อื
แบบ
ม
เทคนิคการฮ้องนำค่ะนะ คือเขาฟังเพื่อมันคือฮ้องง่ายแต่ที่จริงแล้วมันฮ้องยาก
อืม มันห้องยาก
เออ
เออ
ความมีลูกอ่องลูกเอื้อนลูกโคงลูกคอใหญ่สินะ
เออ
เลิศทำถึงไม่ตักคะแนนค่ะ
เออ
อืมในส่วนของ MV ก็บ่ได้ว้าวขนาดนั้นแต
อืม
แม่
่ตบของเพลงหันมันว้าวเออ
ฟิลแบบ
แม่
ก็เลยแบบเห็นให้เขาแบบอยากฟังอยากเบิ่งนำว่าใน
แม่
MV มันจะมีอีหยังบ่เออแต่ว่าคัน mood and tone ใน MV ก็คือแบบดีมากเออ
คือในตัว MV ก็สิแบบ feel แบบค้นหาคนที่แบบตัวเองอยู่ในจินตนาการบ่หรือว่าอยู่ใน
เออ
รูปที่ตัวเองเคยแต้มบ่อีหยังก็บ่ฮู้แหละแต่ว่าจากที่เบิ่งหันแม่นบ่แม่นแต่เฟิร์สตามหา
เคยอ่า อืมอืมอืม
เติ้ลก็ตามหาคือกันเพราะว่า
อืม
มันมีความแบบความเล็งและยางมาหาเขาค่ะนะ
เออเออเออ
ความยางมาหายางนำแล้วก็ตอนสุดท้ายหันมีอันหยังเกาะ จับคันโฮมมาอันกั้งให้อันนี้กำลังคิดอยู่ว่ามันเกี่ยวกับซื้อด้อมบ่พอซื้อด้อมน่ะติดฝน
ให้เออ ติดฝน
แล้ว MV มันมีแบบเกี่ยวกับฝนสิคะนะอาจจะมีแบบ
เอออาจจะ
เอออันนี้เล็กน้อยสิคะนะ
เกี่ยวข้อง อื
กะโดยรวมแล้วดีถูกใจจังเลย่
ม ใช โดยรวมคือดีมาก
ฟินต้องได้กลับไปฟังอีกประมาณ100รอบ
พอว่ะต่อมือ
อืม ต่อมือด้วยซ้ำ
จนกว่าจะ10 ล้านวิว
โอ้
เท่านั้น
จือเนาะ
เออ
ภายใน1 เดือน
เก่งมากเลยทีมงานเก่งมากพี่แอมเก่งมาก
เออ
ส่วนเก่งมาก
เฟิร์สวันเก่งมากอ่านคนถ่ายคนตัดต่อทีมงานทุกอย่างคือแบบว่าคือมันทรงกันเออมันต้องอวยยศแล้วนะทีนี้
อวยยศให้ทุกอย่าง แล้วดนตรีมันก็เข้าเข้าเนาะแบบมีระดกเมโลดี้รู้สึกว่ามัน
ละมุนหูมาก
ดึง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 
อืม
เออ
ดึงดึงดึงที่
แล้ว
มันแบบมันสวยมันไพเราะไปหมดนะ
มันมีทั้งความที่เข้ากับ
อืม
Khemjira แล้วก็มีความที่แบบว่ามันสามารถฟังแบบ
เออ
อ่า
everyday song อย่างสินะเออ
อืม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 แม่
มันบ่ได้เจาะจงแต่เฉพาะกลุ่มคน
ในเรื่องเออ
แม่
มันจะแบบรู้สึกว่ามันตีวงกว้างได้หลาย
ใช
คือแบบสิเป็นคือเพลงแบบย้อนยุคกับบ่ขนาดนั้นสิสมัยใหม่กับบ่ได้ขนาดนั้นมันมีความผสมผสานให้มันกลมกล่อมเสียนะ
่ เออกับบอย้อนอยู่ขนาดนั้น เออ ใช่
เออประมาณ
เลิศเลิศเลิศก็ไม่รู้จะอวยยังไงแล้วสำหรับเขาก็บอกคอยมีคอมเมนต์อย่างหลาย
ไม่ได้ดีทุกอย่าง
โดยรวมแล้วดี
เออมีแต่ดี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 อะไรอย่างเงี้ย
โดย โดยรวมแล้วดีเออฟินเนาะเออ
อืม นั่นแหละกะอยากให้ทุกคนไปฟังกันช่ำๆเลยไปปั่นบอกปั่นวิวให้ลูกๆบอกเออ
อืม
เออฝากลูกหนูด้วยนะคะ
ก็จะมีแบบนายทุนในอย่างมาจ้างไปฮ้องเออ
เนาะจะได้มีผลงานให้เรามาเบิ่งอีกเออ
โอเคกะฝากทุกคนไปเบิง MV จากฝันเนาะทางช่อง DMD Music ไปปั่นวิวซอยกันแล้วกะไผที่แบบบ่ได้ปั่นวิวกับไปปั่นสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มได้เลยไป้ดันยอดซอยกันเนาะส่งเสริมน้องน้ำกันเพราะว่าก็เป็นความอีกหนึ่งความตั้งใจของน้องเนาะแล้วก็อีกเป็นหนึ่งความฝันหลักๆเลยของน้องที่ว่า
อืม เปิดจุดแพลตฟอร์มได เออ อืม
ในเรื่องของสายห้องสายหยังกะ
ใช่
ฝากส่งเสริมกันด้วยจ้า
สานฝันให้น้อง
อืม
นั่นแหละก็ฝากไปฟังกันแล้วก็ฝากพวกเขานำ ReOng React ฝากกดไลค์กดแชร์กด
รีโอเรีย
Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
กระดิ่ง
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย